แขน แขน ทรงตัว balance Yellow yellow let's go เข้าแถวรอต่อนะครับรอแถวรอต่อนะครับ ดูเพื่อนนะครับ คนไหนที่ไม่ได้ ฟังเสียงครูบอก Blue color let's go นี่ครับ ดูบิ๊กครับ นี่ครับ หนาวครับ นี่ครับ นี่อนุบาลหมีน้อยครับ เป็นไงครับ สเต็ป เยี่ยม Yellow yellow เหลือง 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 go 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 การมา โอ้โห ดูครับ นักเตะเท้าไว นี่ โอ้โห ยิ่งกว่า นี่ Red color go go ไปมา นี่กล้าเร็วขึ้นแล้วเว้ย สุดยอดมาก ไป ย่อ ยกแขนทรงตัว balance Yellow yellow เหลือง เหลือง เร็ว ฟ้า go ฟ้าเร็วขึ้น อย่าให้โดนเชือก ยกแขนหน่อย กาจะตก กาจะตก แขน แขน balance ฟ้า Yellow go go เร็วขึ้น เร็วให้สนุก คราวนี้เอาให้สนุกเลย ไวๆเลย quick quick ไวๆ มาม่าต้มยำ ดีมาก
โอ้ย
เยี่ยมมาก Red red red
โอ้ยเจอเลยสิ
นี่ สุดยอดครับ นี่ครับ น้องบิ๊กไบค์ครับ นี่ครับ บิ๊กบิ๊กบิ๊กสุดยอด red red color แดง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  go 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 โอ้โห สเต็ปเทพครับ นี่ครับ ดูครับ
ยืนรอ
Yellow yellow go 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 go
ไปสิ ช้าเกิน
เยี่ยมมากไบ quick quick ไวๆเยี่ยม สเต็ปเท้าสวยงาม Yellow yellow เหลือง go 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 แขนฟ้าแขนตกตลอดเลย เหมือนขับ chopper ยกแขนขึ้นมา เออ อย่าตก อย่าตก สวยมาก Red color go go
เล่นไม่ใช่เย็นละ
เออ good job quickly yellow go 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 แขนแขน บิ๊กยกแขนขึ้นมา เหมือนขี่ chopper เออ เร็วขึ้น วิ่งเลย วิ่งจวดเลย เออ จบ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 เออ ไว quick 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 ไวไวมาม่าต้มยำ Red แดงแดง